ร้าน AA เนี่ยมีขายเกี่ยวกับช่วงล่างเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือโช้คนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูนะคะว่ามีโช้คตัวไหนบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยสำหรับ Profender เป็นโช้ค OEM 2.5 นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับรถ SUV เนาะพี่ๆลูกค้าเนี่ยให้ความไว้วางใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับพี่ลูกค้านะคะที่ต้องการทรงโหลดเตี้ยลงมานะคะ ก็จะมีเป็นโช้คโหลดจัดทรงให้เป็นทรงโหลดและทรง standard นะคะ ก็จะมีเป็นโช้คตัวนี้เลยนะ เป็นตัว Queen Series แล้วก็ตัว Piggyback นะคะ ใส่สำหรับรถกระบะและก็ SUV เช่นกันนะคะ เรามากันที่ตัวรองลงมานะคะ เป็นตัวนี้นะคะ พี่ๆลูกค้าก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับความนุ่มความหนึบเนี่ยได้ถึง 4 ระดับนะ ส่วนมากเนี่ยพี่ลูกค้าจะใส่สำหรับเป็นรถกระบะกันค่อนข้างมากนะคะ เป็นตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโช้ค Profender สำหรับรถเก๋งแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับรถเก๋งนะคะ เป็นตัว Profender Fit เหมาะสำหรับรถเก๋งมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างฟิตเปรี๊ยะแน่นอน หรือว่าจะเป็นสายโหลดสายสตรัทปรับเกลียวของรถเก๋งเนี่ยเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูเลยสำหรับพี่ๆสายรถเก๋งนะคะ ก็จะมีด้านนี้เลยตัวนี้นะคะจะเป็นโช้ค Head Drive โช้ค Silver Neo Max 1 หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่งบประมาณจำกัดของเราก็มีตัว Spring Silver เหมือนกันนะคะ ได้หมดเลยทั้ง 3 อย่างนี้ขอบอกนะคะ ราคาน่ารักทุกรายการนะ อยากให้พี่ๆนะคะ เลือกเข้ามาใช้บริการที่ร้าน AA นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ